ไร หืม เป็นไร ผงาด ฮะ แล้วทำไมเป็นไรฮะ หืม เล่นก็ไม่ได้หวงเหรอ ได้ ฮะฮะ อืมครับ โอ๊ย
อุ้ย <laughs> หลอกให้ตายใจ
กวนตีนแล้วนะ มึงจะให้พ่อ จะให้พ่อมีโอ๊ย <laughs> จะให้พ่อมีแผลทุกวันไม่ได้ ต้องเลย หยุดหยุด
เปลี่ยนอารมณ์
แมวไบโพล่า